วันนี้วันศุกร์ ที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโอกาส มายืนอยู่ ใต้ท้องหนองไคร้ ซึ่งเป็นสภาพบรรยากาศที่ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสได้มายืนอยู่แบบนี้ ซึ่งมีสภาพแห้งแล้งแตกระแหง ก็เนื่องด้วยการสูบน้ำออกเพื่อการทำงานสะดวกขึ้นของทางทีมงาน ที่ได้รับโอกาส เข้ามารับจ้างขุดลอก หนองไคร้ แห่งนี้ การทำงานตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นที่ ประมาณ หกสิบ ห้า ไร่ เมื่อวานนี้ก็มีทีมงาน ผอ.กองช่าง อบต.หนองหมี และก็มีผู้ติดตามเป็นตัวแทน ของชาวจังหวัดเชียงราย มาเยี่ยมชม หาประสบการณ์ ในที่หลากหลายไปเรื่อย ในเขตพื้นที่ของประเทศไทย ก็เป็นการให้กำลังใจกัน ในการทำงาน ผลักดันขับเคลื่อน มุ่งหวังที่จะ ให้เป็น ธนาคารน้ำใต้ดินบนพื้นที่หนองไคร้แห่งนี้ ก็ รอชมรอติดตามกันต่อไป ว่าจะเป็น สมดังที่หวังตั้งใจมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่า เป็นไปในทิศทางที่ดี มากๆด้วย จากปากของท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้ รวมทั้ง ศิษย์เอก อย่างผอ.สุเวชนินแสง คุณกรบุรวัฒน์ แห่งอบต.หนองหมี ที่มาให้การยืนยัน เมื่อวานนี้ก็มายืนยันอีกครั้งแล้ว โปรดรอติดตาม